คราวนี้ปัญหาของผู้หญิงที่แก่หรือปัญหาของผู้หญิงที่อายุมาก มันจะเจอปัญหาเดียวกันก็คือเปลือกไข่มันจะแข็ง เปลือกไข่มันจะเหนียว มันเหนียวทำไมอ่ะพอแก่แล้วมันเหนียวทำไม อันนี้ข้อมูลไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ฮอร์โมนก็ไม่ได้ให้มานะคะ แต่แม่แค่บอกแค่ว่าอายุ 43 เวลาเก็บไข่แล้วไข่มันเปลือกหนาเพราะไข่เปลือกหนามันปฏิสนธิไม่ได้ มันเจาะไข่ไม่ได้นะคะ ซึ่งแม้กระทั่งว่าใน เทคนิคทางการแพทย์เนี่ยนะคะ ก็จะมีการใช้เลเซอร์เจาะเปลือกไข่แล้วก็จับสเปิร์มเข้ามาเจาะก็จริง แต่ว่าอีกขั้นตอนของการเจาะเปลือกไข่เนี่ยมันค่อนข้าง sensitive อะค่ะ มันเป็นกระบวนการที่ sensitive ถ้าสมมติว่าเจาะแรงไปอะไรไปก็คือไข่มันเสียหายเลย ไข่มันก็จะแตกเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เขาก็จะไม่ใช้ไอ้วิธีการแบบไปสะกิดเปลือกไข่หรือว่าไปใช้เลเซอร์เจาะ เขาก็จะนำเอาหัวของสเปิร์มนี่แหละจับเข้าไปเจาะ คราวนี้ปัญหาของผู้หญิงที่แก่หรือปัญหาของผู้หญิงที่อายุมาก มันจะเจอปัญหาเดียวกันก็คือเปลือกไข่มันจะแข็ง เปลือกไข่มันจะเหนียว มันเหนียวทำไมอ่ะพอแก่แล้วมันเหนียวทำไมนะคะ มันบล็อกตามธรรมชาติ อันนี้เป็น natural selection ความหมายคืออะไร มันก็เลยล็อกไข่มันเอาไว้อะให้หนาๆเหนียวๆไว้เลย เพื่อป้องกันไม่ให้สเปิร์มเจาะ มันรู้แล้วว่าไข่นั้นไม่สมบูรณ์ หรือบางทีโครโมโซมในไข่นั้น ผิดปกติ สเปิร์มไม่ต้องมาเจาะหรอก เพราะว่าถ้าเธอมาเจาะแล้วเกิดกลายเป็นทารกได้ เขาจะเป็นเด็กที่ผิดปกติซึ่งไม่สามารถเกิดเป็นมนุษย์ได้ คือธรรมชาติมันจะล็อกให้คนที่ปกติเท่านั้นกลายเป็นมนุษย์ไง มันก็เลยสร้างให้ไข่เนี่ยเปลือกเหนียวเปลือกหนา นึกออกไหมคะ หรือว่าพวกแบบสารต่างๆ ในการที่จะเป็นพวกสารโปรตีนหรือสารไขมันนะคะ ในการสร้างเนี่ยนะคะ กระบวนการของมันเนี่ยเริ่มที่จะไม่ปกติแล้ว เพราะว่าอายุมากอะไรก็ไม่ปกติทั้งหมดนะคะ มันก็จะเริ่มมีความแข็งความเหนียวความหนา ดังนั้นถามว่าเราควรบำรุงอะไรเพิ่มเติมก็พวกน้ำมันดีนะคะ พวกน้ำมันดี แล้วก็พวกที่มันเน้น blood flow นะคะ เน้น blood flow อะไรบ้างกินแล้วทำให้เลือดมัน flow ดีนะคะ ก็เป็นพวกที่มันร้อนๆเช่นพวกขิงนะคะ พวกขิงเนี่ยครูก้อยจะมีตัวขิงดำขิงทอง พวกนี้คุณแม่ทานได้ คือขิงนี่มันทานได้อยู่แล้ว คนทั่วไปเขาก็ทานเพื่อบำรุงดูแลสุขภาพนะคะ แต่คนเตรียมตัวมีบุตรก็เตรียมมาให้แล้ว มีทั้งขิงดำแล้วก็มีทั้งขิงทองนะคะ ขิงทองรสชาติก็จะกลมกล่อมกว่า แล้วก็เป็นซองพกไปทานที่ออฟฟิศได้ไปทานที่ทำงานได้ชงในน้ำร้อนนะคะ ส่วนขิงดำเนี่ยมันจะเป็นแบบตัก อันนี้เราก็ทานที่บ้านได้นะคะ มันจะดำๆเลย มันจะดำๆแต่ว่ามันร้อนร้อนรุนแรง กับบางคนนะคะที่ต้องการที่จะทานน้ำมันดีหรือไขมันดี แต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราทานอาหารแบบเร่งรีบไม่ได้โฟกัสโภชนาการแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเราได้กินไขมันดีหรือน้ำมันดีเนี่ยในปริมาณเท่าไหร่นะคะครูก้อยก็เลยออกแบบตัว Ferty9 Oil นะคะซึ่งเป็นน้ำมันดี 9 ชนิดนะคะ โดยมี paper นะคะที่พูดถึงน้ำมันดีทั้ง 9 ชนิดนี้ คราวนี้จะมีโอกาสที่จะแบบเก็บไข่มีคุณภาพได้ไหมครูก็บอกว่ามันก็มีโอกาสนะคะ แต่ว่าโอกาสก็จะน้อยกว่าผู้หญิงที่อายุน้อย เพราะว่าแม่อายุ 43 อายุ 43 ในแง่ของโครโมโซมที่มีความผิดปกติเกิน 90% คือไข่มันมีโครโมโซมผิดปกติฝังอยู่แล้ว เพราะอันเนื่องมาจากอายุนะคะ 2 คุณภาพไข่ก็ด้อยลงเสื่อมลงนะคะ อนุมูลอิสระก็มากขึ้นนะคะ 3 ก็คือรังไข่ก็จะเริ่มเสื่อม พวกฮอร์โมนเอสโตรเจนก็ลดลง ในแง่ของจำนวนฟองไข่ก็ลดลงโอกาสที่มันจะไปถึง blastocyst มันก็น้อยแม่นึกออกไหมเหมือนแม่มีจำนวนฟองไข่เริ่มต้น5ฟองอย่างเงี้ยมันจะไปถึง blastocyst บางทีได้แค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีจำนวนฟองไข่10ฟองมันก็มีโอกาสที่จะถึง blastocyst สักประมาณ5ตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราเริ่มมาจากไข่น้อยเนี่ยมันก็จะไปถึง blastocyst ได้น้อยดังนั้นถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสแต่ต้องบำรุงเข้มข้นมากกว่าสาวๆและอาจจะต้องกระตุ้นไข่หลายรอบมากขึ้นนะคะเพื่อเพิ่มโอกาสที่จะทำให้ได้ตัวอ่อนนะคะ